คืออย่างนี้ครับสวนสัตว์สงขลาเองได้รับงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับในการจัดทำสวนน้ำสวนสงขลาซึ่งตอนนี้เราได้เปิดบริการแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับซึ่งได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับ เยาวชนต่างๆได้มาใช้บริการในการของการฝึกว่ายน้ำเรียนรู้การว่ายน้ำสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิตนะครับ ในส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะครับผู้ปกครองก็ได้พาบุตรหลาน ได้มาเล่นน้ำได้แม้แต่ผู้ปกครองเองก็ได้มาร่วมเล่นน้ำซึ่งลักษณะของที่นี่นะครับเป็นเรื่องของการชมวิวทิวทัศน์เล่นน้ำไปด้วยบริเวณบนยอดเขาที่เขารูปช้างนะครับก็อยากจะเชิญชวนพี่น้อง ชาวจังหวัดสงขลาหรือชาวภาคใต้หรือชาวประเทศไทยทั้งหลายนะครับที่มาเที่ยวสงขลาเพื่อจะได้เยี่ยมชมทัศนียภาพและก็เล่นน้ำไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม
ตั้งแต่เปิดมานี้ feedback เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เว็บไซต์ต่างๆได้ช่วยเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารให้กับสวนสัตว์พวก Facebook ต่างๆนะครับก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นแล้วก็ต้องขออภัยด้วยวันเสาร์อาทิตย์คนจะมาเยอะสักหน่อยแต่ว่าการจัดการของเราก็อยู่ในสิ่งที่ให้ท่านมาเที่ยวและสะอาดสะดวกและก็ปลอดภัยครับโดยเราได้จ้างผู้ชำนาญการหรือ รับความหน่วยร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆเช่นหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือกองพันสารวัตรทหารเรือเข้ามาดูแลเรื่องความปลอดภัยและการช่วยเหลือทางน้ำครับผมเผื่อป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นครับผม
และในสำหรับปีหน้าเนี่ยเราจะมีกิจกรรมอะไรแปลกใหม่ในสวนน้ำบ้างไหมครับ
ในส่วนสวนน้ำเองเราพัฒนาด้านการบริการและก็ปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สวยขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนในส่วนของสวนอื่นต่างๆเนี่ยเรามีกิจกรรมอย่างอื่นเข้ามารองรับอีกเยอะนะครับ ซึ่งปีหน้าเรามีการปรับปรุงคอกของแมวน้ำ เราจะปิดคอกสวนแมวน้ำส่วนหนึ่งแต่เราจะเปิดในเรื่องของคอกนกสวยงามแล้วก็ส่วนแสดงสัตว์แอฟริกานะครับก็จะให้มาท่านได้สัมผัสแรดเป็นฝูงม้าลายเป็นฝูงยีราฟเป็นยีราฟก็เป็นฝูงนะครับสิ่งเหล่านี้คิดว่าจะให้ท่านมาเที่ยวอย่างมีความสุขและก็เป็นธรรมชาติที่สามารถสัมผัสได้ครับผม
มีความคิดเห็นยังไงกับการที่การท่องเที่ยวเนี่ยได้ไปผลักดัน สวนน้ำสวนสัตว์สงขลาและก็ไอซ์โดมที่ภูเก็ตนะครับ ท่านได้ข่าวนี้ยังครับ ที่ทางทางการท่องเที่ยวได้ผลักดันให้มีทัวร์จากภูเก็ตลงมาเที่ยวที่นี่ครับ
อ๋อครับก็ก็เป็นสิ่งที่ดีครับอย่างน้อยจังหวัดสงขลาเองเราจะได้เกิดความ หลากหลายที่นักท่องเที่ยวเข้ามาชาวต่างประเทศและชาวไทยแล้วก็คิดว่า จังหวัดสงขลาเนี่ยเรามีแหล่งท่องเที่ยวเยอะนะครับและสามารถเลือกได้ประเภทเล่นน้ำก็ได้เล่นน้ำแข็งก็ได้หรือจะไปที่ธรรมชาติของโตนาช้างอะไรสิ่งอย่างเรามีพร้อมในจังหวัดสงขลาครับผม
ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเชิญชวนหน่อยครับผมว่าช่วงปีหน้าถ้าใครว่างก็สามารถมาเที่ยวได้ครับ
อย่างนี้ครับในช่วงเทศกาลปีใหม่หรือวันทั่วไปนะครับ ผมในนามตัวแทนของพนักงานสวนสงขลาเองนะครับขออวยพรและขอรัตนาสิ่งทั้งหลายนะครับขอให้ท่านมีความสุขแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมเรานะครับขอบคุณมากครับผม